รายการต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้วิวัฒนาการในการรับชม
ว้าวสุดยอดครับก็ สวยฮะ จะเป็นป่าไม้เป็น มาผมพา เดี๋ยวลื่นนะฮะเดี๋ยวลื่นน่าจะได้แค่ชั้นนี้ โอเคครับมันจะ ตกมาอันตราย เดี๋ยวให้ดูหน้าตาผมหน่อย น้ำพิษ คนเยอะแยะฮะ ลึกว่าลึกไหม โอ้โคตรลึกครับโอ้ โคตรลึก ลงทุนครับลง
APP MODERN
ครับสวัสดีครับอยู่ผมคือเก่าครับ APP MODERN นะครับมื้อนี้ครับ15ไปเที่ยวนะครับ เที่ยวน้ำตกนะฮะ เป็นน้ำตกนะฮะคนเยอะครับอยู่พัทลุงนะฮะ ครับนั่นแหละครับกา อยู่ภาคใต้ครับ พี่ต้นมาครับเนื่องในวาระสงกรานต์นะฮะ ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ โอเคครับก็กำลังเดินทางครับ โอเค รอไปดูที่น้ำตกเลยแล้วกันว่ามีคนเยอะหรือไม่มีหรืออะไร ยังไงนะครับ ตอนนี้เรามีส้มตำจะไปตำกินอยู่ที่น้ำตกด้วยนะฮะนั่นแหละครับก็โอเค ไว้เจอกันที่น้ำตกครับไป กำลังเดินทางฮะ
I say my prayers when I walk out the door. No one's gonna stop me now. I will walk through the darkest street, not afraid to thou shall meet. If they hate, then I told you so. But you will learn to let it go.
ครับก็มาถึงเป็นเรียบร้อยครับ เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ คือน้ำตกอะไรนะ น้ำตกไพรวัลย์ โอเคครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ของอุทยาน เฝ้าดูนะฮะ โอเคครับ
น้ำตกไพรวัลย์นี่หลังมาแต่ก่อน
น้ำตกไพรวัลย์ เปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่ ก็บรรยากาศก็ผมว่าคนก็เยอะนะรถเยอะอยู่ครับรถจอดเยอะอยู่ ก็มาถึงแล้วครับจะมีร้าน ค้าร้านขายของร้านส้มตำไก่ย่าง โอเค
ไปติดแบกกันได้กับแบก เอาน้ำเอาใส่น้ำตัวติดเดียวนะใช่ไหม นะเดี๋ยวน้ำเอาติดเดียว
ครับตอนนี้ดูสภาพผมผ้าขนหนูผืนนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำครับทุกคน โอเคครับก็ได้ดูบรรยากาศข้างหน้ากำลังเดินพาเดินเดิน เดินไปนะฮะ รถจอดอยู่ลานจอดรถนะฮะรถ โอเคฮะก็ ไปกันเลยครับ อันชำระค่าบริการด้วยเหรอ ทางเข้าฮะ มีลงทะเบียนด้วยนะฮะ โอเคก่อนจะเข้าก็ต้องลงชื่อเผื่อมีคนหายคนอะไรนะฮะ ทางน้ำตกเขาก็จะได้ตามหาตัว ทางอุทยานเขา เผื่อคนหายคนอะไรนะฮะได้ลงทะเบียนลงชื่อไว้
จ่ายเงินคนนี้มา
โอเคนะฮะ มีค่าเข้าด้วยนะฮะ
ค่าเข้าด้วยแต่ค่าจอดรถไม่ได้คิดนะนู่นแหละตารางรถมี
ข้างในมีห้องน้ำไหมครับ มีแค่นี้นะ
ค่าเข้าคนละ30 บาท
แต่บอกเลยนะตรงไหนที่อายุ60ขึ้นไปแล้วบอกได้
ครับ
ก็จะไม่เก็บ
แม่มาจ่ายแม่ เอามาเอาเงินมา อ๋อผู้สูงอายุนี่ไม่ต้อง มี3 คนใช่ไหม ของผม3 คนนะ
สามคน
ครับ
พอนะ
ครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานนะ
ผู้สูงอายุขึ้นไปเขาไม่เอาตังค์
ต้องลงทะเบียน ผู้สูงอายุเขาไม่เอาเขาไม่เก็บตังค์นะฮะผู้สูงอายุครับ
โอ้ใช่
โอเคโปรโมชั่นฮะ
แถมเด็กด้วย
20 บาท
รถจอดฟรีพรุ่งนี้เที่ยวฟรี
ครับ ครับ
พรุ่งนี้เที่ยวฟรี
เอาพรุ่งนี้เที่ยวฟรี
ทะเบียนเผื่อมีคนหายคนอะไรทางอุทยานก็จะได้ตามตัว นะครับ ลงชื่อไว้ฮะ ครับเด็ก ฟรีครับช่วงนี้ที่จอดรถที่อะไรฟรี ยานพาหนะส่วนมากก็จะเก็บแหละครับแต่ มันเป็นเทศกาลฮะเขาก็เลยยกเว้นไป โอเคครับ เอาใจเราบ่ใจเราบ่ของข่อย ไป <laughs> ครับ ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป โอเคครับก็เดินเข้าไปแล้ว คนก็กำลังหลั่งเข้านะฮะ ตรงนี้ ไป นี่ครับพี่ต้นฮะกำลัง ขนของหรืออุปกรณ์ ทำส้มตำนะฮะ ครับเนี่ยฮะก็จะเป็นป้ายน้ำตกนะฮะ น้ำตกไพรวัลย์นะฮะ โอเค เจ้าอี จะทานนะ โอเค ก็น้ำตกไพรวัลย์ครับ เขต อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะฮะตำบลคลองเฉลิมนะฮะจังหวัดกงหรา อำเภอพัทลุงนะฮะน้ำตกไพรวัลย์ โอเคครับก็ ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ ตกไพรวัลย์ ก็ในเนื่องในเทศกาลก็จะมาเที่ยวกัน ประมาณนี้ฮะไม่ได้มาเที่ยวครับก็ มาเล่นน้ำกันอากาศร้อนครับภาคใต้ครับโอเค ก็เดี๋ยวไปดูน้ำตกเลยตอนนี้กำลังได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ฮะ เราถ่ายบรรยากาศน้ำตกให้ดูนะฮะโอเค ป่ะ let's go ขอบรรยายเพิ่มนะฮะก็จะมีร้านค้า ร้านขายลูกชิ้นร้านขายสายไหมนะฮะ นะครับก็จะมีบริการ ร้านค้าให้อยู่ที่น้ำตกเลยนะฮะ คนก็จะมาจับจองพื้นที่กัน โอเคเรามาเล่นน้ำกันนะฮะ ไปดูบรรยากาศน้ำตกกันดีกว่าโอเค ครับคนว่ามาเล่น ว้าวน้ำตกก็ถือว่าน้อยครับ
มันก็หน่อย
ไม่ก็ไม่น้อยแต่ว่าแบบว่า มันน้ำไม่เยอะอ่ะโอเค น้ำไม่ค่อยเยอะครับน้ำตกนะฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศเลยนะฮะ คนก็จะมาจับจองกันนะฮะ ไปถึงข้างล่างนู่นเลยครับ โอเคนู่น
อ้วน
ครับเนี่ยคนก็จะมาจับจองพื้นที่กันนะฮะ ว่าเราจะเล่นตรงไหน โอเค เราจะเดินมาอย่างนี้เลยฮะ ว้าวน้ำตกเนี่ยฮะคือน้ำตก ว้าว ยอดเลยครับนะครับ ไปถึงข้างล่างนู่นเลยนะครับคนนะฮะ คน โอเคพาเที่ยวน้ำตกครับ EP นี้ อากาศเย็นดีฮะจะเป็นป่าน้ำตกนะฮะ โอเค เป็นป่าน้ำตกนะฮะ เราขึ้นฝั่งนี้ ก็จะมีวิวให้ถ่ายรูปสวยๆเพราะว่าเดี๋ยวผมอธิบาย เขาเรียกว่า พื้นที่นะฮะ เรียกว่าสถานที่ โขดหิน จะเยอะนะฮะ ก็จะมีสถานที่เที่ยวเยอะนะฮะสถานที่ถ่ายรูปเยอะฮะ โอเค คนก็จะมาจับจองพื้นที่แบบว่านั่งทำกับข้าวกินกันเล่นกันกินกันไปนะฮะ โอเค ว้าวนี่ดู ว้าวครับโอเคครับก็ ผมขึ้นมาเขานะฮะจะเป็นตอไม้นะฮะ ว้าวน้ำตกอย่างสวยฮะ สวยนะฮะ ก็ต้องระวังดีๆนะฮะเผื่อ ลื่นเผื่ออะไรตกนะฮะ อ้าว คนกำลังหลั่งกันเข้ามานะฮะช่วงนี้ โอเคครับ กลุ่มของเราจะอยู่ตรงนั้นนะกลุ่มของเรา พี่ต้นมีแม่มี 3-4 คนนะฮะแล้วก็มีเพื่อนแม่เพื่อนอะไรบ้างครับโอเค นี่ก็จะเป็น ขาวครับขาว คนกำลังมาว้าวสวยครับ เราเล่นได้ตลอดนะครับเพราะว่าข้างบนมันน่าจะเล่นไม่ได้เพราะว่าน้ำมันมีนี่ตรงนี้ ผมจะพาเล่นตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้ โอเคครับ ระวังลื่นระวังอะไรนะฮะช่วงนี้ก็ ระวัง โอเคครับก็เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวพาลงเล่นน้ำ เลยนะฮะโอเค นี่โอเคครับน้ำตกสูงอยู่นู่นครับ อย่างสวยเลย นี่ เห็นไหม คนเห็นไหมครับโอเค ก็สวยงามคนเยอะ สนุกครับ สนุก ชั้นนี้ก็มี แต่บนสุดไม่น่าจะมีแล้วครับ น่าจะมาแค่ประมาณนี้น่าจะ ขึ้นมาสูงสุดแค่ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็ป่ะเดี๋ยวพาลงเลยเพราะว่ากลุ่มของเราอยู่ข้างล่าง <laughs> เราไม่กล้าขึ้นไปสูง โอเค ผมลงมาแล้วฮะโน่นนะเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนู้น โอ้ยังสวยฮะโอเค นี่ น้ำตกไพรวัลย์นะฮะ โอเค โอ้ เริ่มร้อนแล้วครับอีกสักพักผมก็จะลงเล่นน้ำ โอเค นี่ครับ สวยๆสาวๆมี ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยถ้าคุณเป็นผู้ชาย จะมีสาวๆไหมถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีสาวๆโอ้เยอะแยะครับก็มาเล่นกันมาเจอกันพบปะกันได้ฮะ โอเค นี่สวยฮะสวย สวยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมุมข้างล่างนะถ่ายเสยขึ้นมาดูบรรยากาศดูวิวสวยๆ อินเสิร์ตข้างในโอเคครับ นี่ครับบรรยากาศครับถ่ายเสยขึ้นไปนะฮะ จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมลงเล่นน้ำนะฮะผู้คนก็กำลังเริ่มมาเล่นแล้วละ ผมชอบเย็นครับบรรยากาศเย็นดีฮะยกเว้นอยู่นี่แหละในแดดนะฮะแดดจะร้อนจัดนะฮะ โอเคฮะข้างล่างก็มีข้างล่างจะเป็น คลองน้ำแล้วลงมาถึงชั้นนี้ข้างล่างจะเป็นคลองน้ำแล้ว ชั้นบนสุดจะเป็นน้ำตกแล้วโอเค คนก็จะมาเล่นตรงคลองน้ำกันนะฮะ นั่นแหละครับก็ เดี๋ยวผมจะพาลงเล่นน้ำอีกสักพักนะฮะโอเค หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ถอดหมวกนะฮะถ้าผมถอดหมวกทุกคนอย่าตกใจนะฮะเพราะว่าหัวผมล้านนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลงน้ำแล้วนะฮะเล่นน้ำแล้วโอเคครับก็ เป็นครั้งแรกนะฮะที่มานะฮะ ตอนเมื่อกี้ก็พาเพื่อนๆไปดูชั้นบน โอเคตอนนี้จะลงเล่นน้ำกัน โอเคครับก็ไป เดี๋ยวผมถอดหมวกเลยแล้วกันนะฮะนี่ ล้านไหมหัวผมล้านไหม โอเคนี่ครับ โอ้ผมไม่ได้ตัดฮะหัวล้าน โอเคก็เดี๋ยวลงเลยนะฮะ ผมไปเล่นน้ำกัน โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บของกันไป ไปลงแล้วครับ เอ้ย ผมจะนั่งลงตรงนี้เลยนะ นั่งลงก่อนนะแล้วก็ไปเรื่อยๆ โอเคครับ เอ้ย โคตรเย็นนะครับ เย็นชิบหายเพื่อนเอ้ย เนี่ย ตอนนี้ผมไม่กล้าเดินนะฮะ โอ้ น้ำเข้าหู ยอดเลย ลงมาตรงนี้ ปั๊บ โอ้ ยอดเลยมา เปียกแล้วครับเปียกแล้ว โอ้ ปลาเล็กด้วยครับปลาเล็กดูปลาเล็กครับ ปลาเล็กด้วยครับ โอ้ ยอดเลย ปลาเล็กครับนะครับคนไปเยอะ ว้าว ยอดเลยครับ คนเยอะแยะฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่า มีฉี่มีอะไรไหมมันมีห้องน้ำนะฮะ คนอาจจะไปฉี่ห้องน้ำอยู่นะฮะ ว้าว โอ้สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ หน้าจอเต็มไปด้วยน้ำฮะ สักพักเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้ว โอ้สุดยอดเย็นทิพหายเลยครับน้ำตก โอเค ระวังเป็นไข้เป็นอะไรกันด้วยนะฮะ ทรงผมดูทรงผม โอเคครับก็เดี๋ยวผมขึ้นไปเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ก่อน ครับพี่ต้นจะลงเล่นน้ำครับน้ำตกครับ เย็นเย็น เย็นที่หายเมื่อกี้ผมลงไปแล้ว ว้าย หมูเล่นน้ำครับหมูเล่นน้ำ ดู วน ลงไปชั้นล่างลงไปชั้นล่าง ลงไปชั้นล่างไป โอ้เดี๋ยวผมลงแล้วนะฮะ ลงอีกครั้งที่สองฮะ โอ้ นั่งลงไปอีกที่หรอคุณเนี่ย ว้าว สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย คนเยอะแยะฮะ ลึกไหมลึกไหม ลึกไหม ลึกไหม ลึกบ่ ลึกบ่ลึกไหม ลึกไหม ลึกบ่ ยุงซี่บ่ แล้วเดี๋ยวผมลงตรงนี้นะฮะ โอเค โอ้โคตรลึกครับโอ้โคตรลึกเลย กล้องไม่กันน้ำนะฮะ ถ้าตกนี่คือเรียบร้อยฮะ โอ้ โคตรลึก โอ้ย ดูพี่ต้น ลงทุนครับลง สุดยอดเลยครับ โอเค ว้าว คนเยอะนะฮะ สุดยอดสุดยอด เอ้ยมันจะมีโขดหินโขดอะไรด้วยนี่ให้ยืนดูยืนแล้ว ดูโอ้เล่นน้ำกันเนี่ย คนเยอะนะครับคนเยอะ ดูโอ้
ขึ้นนี่
ฮะ
ขึ้นนี่บ่สั้น
ลึกบ่
มันบ่สั้น
เล่นน้ำครับเล่นน้ำ แล้วตอนนี้จอมันมืดจังวะ แบตน่าจะหมดนะครับแบต โอเคครับก็ EP พาเที่ยวก็จะมีประมาณนี้ฮะน้ำตกไพรวัลย์นะฮะ จังหวัดพัทลุงนะฮะพี่ต้น โอ้ <laughs> ยอดครับ ว้าว แล้วเดี๋ยวผม พี่ต้นนะโอเค ครับน้ำตกอย่างสวยฮะพูดข้างบนครับ เล่นกันนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวจะพาจบคลิป ประมาณนี้ฮะโอเค พาเที่ยวฮะ ได้อะไรบ้างฮะโอเคครับ <laughs> โอเคครับก็ พาเที่ยวประมาณเท่านี้ครับก็ผมจะไปเล่นน้ำแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปเร็วๆหน้าฮะสำหรับนั้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์กด Subscribe ช่อง APP MODERN ด้วยนะครับก็ เจอกันใหม่คลิปเร็วๆหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ